ที่สถานีบ้านโี่สถาาบ้นตผู้โดยสารที่ความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโต่โปรดตรวจสอบสินธิ์สัทภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถทางคาราจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังัตราขณะข้ามขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวสถานีบ้านโป่งในทางพลาที่สองขณน,นี้เป็นขบวนรถเบื่ดที่สรรษษุดขบวนที่สี่กาทางสถา,านกางถึงเที่ยวนีาสุดกล่งา งานสอมการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการทงสัมการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ